สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเรียนวิชาพระพุทธศาสนากันนะคะ ไปหยิบหนังสือเล่มเดิมมาเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเราจะเรียนกันทั้งสิ้น สี่ วันนะคะในวันนี้ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยครูจะเรียงตามปฏิทินนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เรียงตามปีที่เกิดเนาะ ไปเริ่มวันแรกกันเลยค่ะ วันมาฆบูชาค่ะ วันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม โดยความสัมพันธ์ของวันนี้ก็คือ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน สี่ อย่าง โดยนิยมเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต ก็คือการประชุมอันประกอบไปด้วยองค์สี่ ได้แก่ หนึ่ง พระสงฆ์สาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมกันที่วัดเวรุวัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดป่าไผ่ ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนา สอง พระสงฆ์เหล่านี้ได้รับการเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือพูดง่ายๆก็คือได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้านั่นเอง สาม พระสงฆ์สาวกเหล่านี้มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และ สี่ ข้อสุดท้ายค่ะ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนา โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งมีใจความสำคัญก็คือทำความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา ปกตินะคะ พุทธศาสนิกชนเนี่ยก็จะไปทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า ไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัด แล้วก็มีการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ แล้วช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีการเวียนเทียนนะคะ วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ความสำคัญของวันนี้คือมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สาม อย่างในวันเดียวกันแต่คนละปี คือเป็นวันคล้ายวันประสูติ วันตรัสรู้ และวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้า มีความสำคัญขนาดที่ว่าองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากล และครูก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ให้นักเรียน ซึ่งจากที่ครูสังเกตจากการทำแบบฝึกหัดในครั้งที่แล้วนะคะ จะมีนักเรียนบางคนเนี่ยสับสนว่าต้นไม้อะไรอยู่ในช่วงเหตุการณ์ไหน ซึ่งอาจจะไม่ได้สำคัญมากนะคะ แต่ก็อยากให้เราฟังไว้เป็นความรู้เนาะ หนึ่งค่ะ พระพุทธเจ้านะคะ ประสูติอยู่ใต้ต้นสาละนะคะ ซึ่งต้นสาละเนี้ยไม่ใช่ต้นสาละที่อยู่ในโรงเรียนเรานะคะ ต้นสาละที่อยู่โรงเรียนเราเนี่ยจะเป็นพันธุ์สาละลังกาค่ะ แต่ต้นสาละที่อยู่ในพุทธประวัติเนี่ยจะเป็นสาละอินเดียนะคะ จะคนละสายพันธุ์กันเนาะ สองค่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ และสุดท้ายค่ะ พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะคะ จากที่ครูไปศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานอยู่ที่ป่าสาละนะคะ โดยหลักธรรมที่เกี่ยวเนื่องในวันวิสาขบูชา ก็คือหลักอริยสัจสี่ที่เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนในวันวิสาขบูชาค่ะ การปฏิบัติตนในวันวิสาขบูชานะคะ ก็จะมีการปฏิบัติเหมือนเหมือนกับวันมาฆบูชานะคะ ก็คือจะไปตักบาตรฟังธรรมบำเพ็ญประโยชน์ แล้วก็มีการเวียนเทียนในช่วงเย็นนะคะ วันอัฐมีบูชาค่ะ วันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก หรือนับถัดจากวันวิสาขบูชาไปแปดวัน ซึ่งนักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าวันอัฐมีบูชาเนี่ยเป็นวันที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า หรือไม่ก็เรียกง่ายๆนะคะว่าเผาศพนั่นเองของพระพุทธเจ้านะคะ โดยหลักธรรมที่สำคัญในวันนี้นะคะก็คือหลักธรรมที่ว่าด้วยอัปปมาทะค่ะ หรือหลักธรรมที่ว่าด้วยความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ซึ่งเป็นหลักธรรมสุดท้ายนะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงให้โอวาทไว้ วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา หรืออาจจะเรียกว่าวันอาสาฬหบูชาก็ได้นะคะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด โดยมีความสำคัญอยู่ทั้งสิ้นสี่ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประกาศพุทธศาสนา สอง เป็นวันแรกนะคะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม นั่นก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์นะคะ สาม เป็นวันแรกที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกนะคะ ก็คือโกธัญญะค่ะ สี่ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยนะคะ ครบองค์สาม นั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นั่นเองค่ะ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะคะ พระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนในวันอาสาฬหบูชาค่ะ การปฏิบัติตนในวันอาสาฬหบูชานะคะ ก็คือจะทำคล้ายๆกับวันสำคัญอื่นๆเลยค่ะ ก็คือมีการทำบุญตักบาตร มีการเข้าไปฟังธรรมนะคะ ซึ่งธรรมที่พระเนี่ยนิยมที่จะเทศนาในวันนี้นะคะ ก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ มีอะไรที่เราสงสัยบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราจะคอกันในคาบต่อไปนะคะ แล้วนักเรียนก็เตรียมคำถามมาถามครูได้เลยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เนื่องในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ภาวะสังคมในตอนนี้นะคะ ที่มีโรคต่างๆมากมายเนี่ย ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการปฏิบัตินะคะ ของพุทธศาสนิกชนค่ะ จากการที่ไปทำบุญที่วัด ไปตักบาตร ไปฟังธรรมฟังเทศน์นะคะ ที่วัดเขาก็เปลี่ยนนะคะ มาเป็นการฟังธรรมทางออนไลน์ มีการทำบุญทางออนไลน์ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในการไปรวมตัวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมีงานอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวครูจะสั่งอีกทีใน Facebook แล้วกันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจดูในกลุ่มไว้ให้ดีนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าครูอาจจะให้คะแนนแอบๆไว้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ